บาท
สิบห้า
เอาสิบห้านะอ่ะ
ขอ ยาวๆเลย
อ่ะถือไปก่อนสิบบาท
ขอขอยาวเลย ขอยาวนะ
เดี๋ยวให้อีกห้าบาท
อย่าขอยาว
ต้องถามว่าไงนะ พ่อพ่อกับแม่กินพริกตอนคืนเหรอ
ๆอืม
กินแล้วเสียงเสียงเป็นไง จริงเหรอ
อันนี้
มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดใช่ไหม
อันนี้แค่สิบบาทเอง
อ่ะถ้าเกิดสิบห้าบาทเดี๋ยวดูที่เสียงเป็นไง
สายงี้
เดี๋ยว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 วะ
จะล่ำมีกว่านี้ ลงคลิปเลยโคตรหายเลย
อ่ะ ไหนร้องสิบบาทดิ พ่อแม่กินพริกเผ็ดเสียงเป็นยังไง
อ่ะสิบห้าบาทอ่ะ
แล้วหนูแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นเขากินพริกไหม มืดกินมืดมืดอะเหรอ กินเผ็ดเลยไงแล้วก็เสียงกินพริกสิบห้าบาทเป็นไง
ผมใส่เขาไคลแม็กแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวคุณ
แล้วตอนตอนกินกินจะหมดแล้วกินเสียงเป็นไงกินเสียงจะหมดแล้ว โอ
แปล้
ย
ฝาด้วยนะ
โอเคโอเค